รถอะไรเนี่ยสนิมเยอะขนาดเนี่ย
จะขับได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหคันนี้นี่ถ้าพวกฉันนั่งเนี่ยไม่ได้พาพวกฉันไปเที่ยวแล้วนี่มันพาบาดทะยักไปเที่ยวชัดๆเลยอะเนี่ย
แล้วถ้าขับไปเนี่ยรถจะล้อหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้
พวกนายก็ว่าเกินนี่มันรถจากบรรพบุรุษฉันเลยนะให้ฉันมาขับไปโรงเรียน
ว้าวจะขับได้อีกเหรอเจ้ากบแล้วรถจากบรรพบุรุษนี่เก่าสักพันปีป่ะเนี่ย
ก็คือขับสืบต่อทอดกันมาเรื่อยๆไงประมาณพันปีแล้วอย่างที่นายพูดเลย
เฮ้ยนี่ไม่ดูแลรักษาบ้างเลยอ่ะ
นานดี
ดูแลอยู่นายก็ดูล้อสิล้อในใหม่เอี่ยมสุดแล้วเนี่ย
โอ้ยเพื่อการขับขี่เท่านั้นเลยสินะ
แต่ตัวรถไม่ได้สนใจ
เปลี่ยนทุกปีนะล้อเนี่ยแต่พวกนายเชื่อไหมรถคันนี้มันมีพลังวิเศษเราสามารถเปลี่ยนมันให้ใหม่ด้วยการเอาผลไม้จากตลาดนี่ให้มันกินได้นะเว้ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเจ้ากบนี่มันรถนะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ
มันก็ต้องใช้น้ำมันดิจะกราบ
เราแค่ผลไม้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะทุกคนนะให้รถคันนี้ไปนี่ไง
ว้า
เฮ้ยรถคันใหม่เลย
ย
บอกแล้วว่าอู่ในประเทศเราต้องปิดตัวแน่นอนเจอนี้ไป
โอ้
รถกินผลไม้เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
โดยรถเนี่ยมันมีหลายคันเลยพวกนายลองกดดูที่ index ได้เลย
โอ้
โอ้โห
ดูจากเงารถล่างๆนี่คือเป็นแบบซุปเปอร์คาร์เลยนะวิธีก็คือเราต้องให้กินผลไม้ไปเรื่อยเพื่อเพิ่ม XP ของรถคันนี้
ง่ายๆเลยอ่ะ
โดเดี๋ยวให้ต่อเลยทุกคนนี่ให้ไปเลยมีเท่าไหร่ให้ไปให้หมด
ว้าย
นี่
เฮ้ยรถขยายใหญ่ด้วยอ่ะ
ใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะ
ใช่เหมือนรถมันเป็นแบบสิ่งมีชีวิตเลยตอนนี้
นี่พอขึ้นขี่แล้วมันจะพูดกับนายเลยว่าเนี่ยสวัสดีครับเจ้านายอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะขี่ได้แหละต้องเลเวล3ก่อนถึงจะสามารถขี่ได้โอเคเลยแล้วตอนนี้ก็คือการปั๊มอาหารพวกนายนี่กดคลิกก็ได้หรือว่าเราจะเดินเหยียบก็ได้นะแล้วก็เหยียบแบบนี้ไปเรื่อยๆ XP ก็จะเพิ่มขึ้นนะเห็นไหม
ว้า
โอ้ยยืนสบายกว่าเยอะเลยอ่ะ
ย
กดตรงนี้ได้อัปเกรดไปให้หมดเลย
แล้วตรงนี้ตะกรอบตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นการปลูกผักเหรอ
น่าจะเป็นพื้นที่ปลูกผักนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแยกย้ายทำของแต่ละคนแล้วกันนะแล้วมาดูซิว่ารถเรามันจะโหดแค่ไหนหลังจากนี้
ไปกันเลย
มาแข่งกันไหมระหว่างสายเติมกับสายไม่เติมรถใครจะเทพกว่าเอาไหม
เฮ้ยนานแล้วนะเราไม่ได้แข่งแบบนี้ตะกรอบสายเติมกับไม่เติม
ซึ่งการแข่งนี่สายเติมชนะมาตลอดนะทุกคนนะ แต่ดูด้านขวาสิ OP คูณ 2 XP ราคาเป็นแค่3 Robux ก็เอาเลยถูกสายเติมจัดเลย
เสียใจจริงๆเราเติมไม่ได้ฉลาม
พวกนายห้ามเติมนะพวกนายห้ามเติมจะวัดกันเลยว่าสายเติมกับสายไม่เติมใครเทพกว่ากันนะ
อยากต้องพูดอีกเหรอเนี่ย
คือก็แข่งมาก่อนฉลามบางทีใจอยากจะชนะ Robux ก็ได้นะใจนะ
ใช้แค่ใจไม่พอหรอกจะกว่าใช้เวลาด้วย
แล้วนี่ทุกคนงามมันก็จะมีให้เราเติมต่อคูณ5 9 Robux ก็เติมไปเลยนะไม่ต้องรอใครนะ เอ้ย
โอ้ยแล้วฉันสร้างสวนปลูกผักได้แล้วตอนนี้อ่ะก็ซื้อเลย
เปลี่ยนรถคันใหม่แล้ว
โอ้โหแล้วจะได้รถนานทำไมมาเที่ยวจังเลยนะเฮ้ยขับด้วยเหรอ
อ้าว
I wanna if you know man
อินาฟินิโตคิโย
เยียนนั่นสิแบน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 
พวกนายนี่คือรีบอัพมาขนาดนั้นเลยล่ะฉันรอเหยียบไปเรื่อยๆให้
โอ้ย
XP มันเยอะมากๆก่อนนะ XP นี่คือ30,000เลยนะรถคันนี้จะเป็นรถอะไรดูโอ้โหสวยกว่าพวกนายเยอะ
เฮ้ยแล้วจะกบสีสวยกว่าพวกเราเอกฉลาม
โอ้ยเห็นแต่ไกลเลยสีส้ม
รถนายดูเตี้ยกว่าเจ้ากบดูสปอร์ตกว่าด้วย
ว้าวแต่เล็กกว่ามาโหไม่ดีเลยเอาคนไปได้น้อย
ส่วนใหญ่รถเท่ๆเขาก็คนน้อยทั้งนั้นเลย
ก็จริงนะฉลามแน่นี่นะลองขับดูซิเทปถนนไฮเวย์โอ้โหดีมากรถ
โอ้ ย
โอ้โห
รถสไลด์อ่ะ
อันนี้รถหรือน้ำยาล้างจานครับเนี่ยมันลื่นจังเลยฮะดูขับป้ารัมวู้ลื่นจริง
และเลเวลต่อจากนายอ่ะเท่าไหร่อ่ะจะเกิดรถคันนั้น
การที่จะเลื่อนขั้นก็คือต้องมี 250,000 XP เลยอ่ะว้าว
เฮ้ย
ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 30,000นะปลูกผักตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้ให้ผักมันโตแบบเร็วๆเราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบนะทุกคนนะประหยัดเวลาไว้โซนตรงนี้ก็มาซื้อด้วยไม่ต้องอ่านแล้วทุกคนกดไปเลยมันเป็นการอัปเกรดกดไปกดไป Fast Auto Clicker 79 คือเติมมาเลยมาสายเติมเติมให้หมดแล้วก็กดเติมดูซิมันจะ fast แค่ไหนการกดโอ้โหเร็วจริงว้าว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 
ยี่ห้อเดียวกับเจ้ากบแล้วอ้าวเอเลี่ยนก็ยี่ห้อเดียวกันเลย
นายจะมาโชว์อะไรเนี่ยฮะช้าไปบ้านเลยนายอ่ะ
แต่โชว์สเต็ปขับได้เอ้ยว้า
โชว์โนสเต็ปขับว้าว
ว ดีบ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 
ขับเก่งมันเคยขับมาก่อนเลยว่าถ้าท่านได้อยู่ในทะเลเนี่ยนะนายนี่
โอ้ย
ไปหัดขับมาตอนไหนอ่ะ
ในทะเลก็มีรถนะไม่รู้เว้ย
รถอะไรอ่ะ
รถดำน้ำไงรถดำน้ำ
เขามีแต่เรือดำน้ำอ๋อนายจะแบบฉวยโอกาสเวลามีคนขับรถตกน้ำใช่ไหมนายก็แย่งขับเลยใช่ไหม
นั่นมันเรือ
ใช่ขับแบบสปอร์ตเลยอ่ะ
และเครื่องมันได้พังอ่ะ
เฮ้ยเครื่องไฮเทค
แถได้ไม่มีความสมเหตุสมผลเลยนะนายนี่
ก็เลิกไต่สัวจะได้แล้ว
สงสัยตันเนี่ย
แล้วทุกคนครับไปเรื่อยๆเลยดูราคาเพิ่มซีมีอะไรให้เราเติมอีกบ้างนะเฮ้ยมันสามารถเติม worker ทันได้เหรอเนี่ยเติมทำไม worker อ่ะ
มันใช้อะไรได้อะเนี่ยฮะ
นั่นนี่ไม่รู้อ่ะทุกคนนะเดี๋ยวเติมเลยละกันเอาไป10กล่องไปเลยแป399ไปเลยเปิดเติมมาแล้วทุกคนครับ worker แล้วมันเอากล่องวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม วางไว้เป็นการสุ่มนะทุกคนนะดูสิว่าเป็นยังไงโอ้ได้ถังน้ำมันคูณ2อะไรมา worker กดลงไปคือเขาทำงานหรือยังเขา worker หรือยังเดี๋ยวเอาที่มันแบบคูณเยอะๆมาวางไว้ถังน้ำมันมันคูณน้อยสุดมันคูณ2เอง
ติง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 ตีดิงดีดิงติง
เฮ้ยฉลามรถคันใหม่อ่ะ
ว้า
ติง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 ตีดิงดีดิงติงโอ้
ว โอ้โห
นอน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 น
อู้ยังหล่อเลยอ่ะครับไปโรงเรียนสาวชอบแน่นอนเลยว่ะว้าย
เท่เกิน
จอดรับสาวอะไรขึ้นมาป้าเจ้ากอบ
โอ้ยเห็นหน้าคนขับแล้วไม่อยากไปแล้วไปแล้ว
นี่สีเดียว
เต็ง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 
เดี๋ยวคนขับรถยี่ห้อนี้หน้าตาขี้เหร่ทุกคนเลยไหมเนี่ยฮะ
โคตรแรงเว้ย
อุ้ยหล่อจัดเลยไหนลองขับแข่งกันดิขับวนกันรอบหนึ่งดูซิว่าใครจะชนะไปแต่เริ่มตรงนี้เลย1 2 3เริ่ม
Wanna if you know
เฮ้ย
เธอเราอุ้ย
เฮ้ย
ลัดแล้วลัดแล้ว
กลับรอบเร็วมากลัดเลย
ลัดแล้วลัดแล้ว
เฮ้ยจะโอ้ยทีหนึ่ง
โอ้โหอันนั้นมันโกงจริงต้นตระกูลนายนี่มันสอนมายังไงเนี่ยฮะส่วนในเรื่องนั้นโอ้โหนี่ขับตามเกิด
สายซ้ายขวาซ้ายออก
โอ้ยชนกันด้วยเนี่ย
นี่พวกนายเดี๋ยวฉันจะลองเอานี่นะผลไม้ที่มีหลักแบบล้าน XP หรือ3ล้าน XP ว้าว
ใหญ่กว่าตู้อีก
โอ้โหแล้วดูผล Grow a Garden ว้าว
ไอ้ด้านหลังเห็นแค่กระเป๋าเจ้ากบเองอ่ะ
เป็นกบเจ้ากบไปเลย
แม่เดี๋ยวลองให้รถคันนี้ดูซิจะเป็นรุ่นอะไรเอ้ยกระบะ
โอ้
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้ยตอนนี้กำลังสร้าง
ฉันไม่ใช่ไม่รู้ซักตัวเอเลี่ยนเนอะแต่ถึงแม้ว่ารถมันจะเหมือนก็เถอะโอ้โห
โอ้ยสี่ประตูด้วยกระบะ
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมใช่ไหมโอ้
บทชีวิต
ยโดนกระบะชน
แม่มันจะนักหนา
หนักหนาจริงวิธีขับรถของนายอาจจะขับไม่ตรงเส้นเลย
มันหนักและมันหนามากเลยรถคันนี้กลับบ้านแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหขับลำบากมากรถในเมืองนี้นี่พื้นมันเต็มไปด้วยสไลด์ที่อยู่บนพื้น
ถอยหลังก็ถอยลำบาก
ตอนนี้ผมมีเงินอยู่3 ล้านเนอะทำไมมีเยอะจังเลยมาซื้อนี่ greenhouse อ๋อปลูกผักเพิ่มแล้วก็มีนี่อัปเกรด greenhouse ได้แล้วก็ซื้ออัปเกรดตรงนี้ได้ อะไรอ่ะเขาบอกว่าต้อง crop to upgrade คืออะไรวะ
ฉันก็ไม่รู้กับนายแล้วอ่ะตอนเนี้ย
จะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ insert food เท่ากับ 2 XP แต่มันใส่ไปไม่ได้ต้องใส่ตรงไหนเปลี่ยนคันเถอะโอ้โหคันแบบพี่ดอมอ่ะพี่ดอมแมว
โอ้โห
โอเคก็ถือว่าเท่นะแต่ว่าฉันไม่ได้ชอบรถสไตล์นี้เท่าไหร่มันดูวินเทจมากไปหน่อย
ว้ามันดูแบบสมัยเก่าไปหน่อยเหรอ
ฉันไม่ชอบรถทรงนี้ฉันชอบแบบว่ารถสมัยใหม่มากกว่าดูโหหล่อจัดหล่อจัดดูฉลามโตเกียวโตเกียว
โอ้ย โตเกียวที่ขนมหน้าโรงเรียนนะเหรอ
ใช่อร่อยมาก
พาฉันหมุนเลยพาฉันหมุน
นี่ทำไมดูเอเลี่ยนมันใหญ่กว่ารถมากเลยไหม
วิว รถนั้นมันเตี้ยต่างหากเรา
เฮ้ย ไปลองแข่งกันไหม
เอาจริงมันก็อยากแข่งเลยว่ะถนนมันไม่น่าแข่ง
แต่มันขับลำบากด้วยดูดิถอยหลังยังไม่รู้เลยว่าถอยยังไง
เอ้ยให้กระบะนำไปเลยกระบะมาช้าสุดฉันว่านะฉลามนะ
เฮ้ยดูถูกอ่ะดูถูกอ่ะ
แล้วฉันตามยังไม่ไปเหรอเนี่ย
ไปเลยไปเลยกระบะนำไปเลย
นำแล้วนำแล้ว
โอ้ย
มา วิน
ว้าว
โอ้โหดูรถ
เออดีแบบสว
โอ้โห
ย
โอ้ย
ลองหาช่องดีโอ้ฉลามดีสวยจัดฉันก็ดีสวยอยู่นะ
ถึงเป็นกระบะกันดีไหมโอ้ยชนต้นไม้โอ้
ๆ
เด็บ
ดีดีได้จริงๆด้วยไม่อยู่บนถนนเลยแค่ดีเฉยๆ
คือถ้าถนนมันจะลื่นขนาดนี้เนี่ยถนนไม่ต้องมีก็ได้มั้งขับแบบบนพื้นปกติก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ยโอ้ยใช้ยางจากร้านอะไรเนี่ยไม่มีดอกเลยใช่ไหมเนี่ย
ขอขับตรงทางลัดไปแบบนี้เลยละกัน
จะกบขี้โกง
เขาเรียกว่าคนคิดนอกกรอบฉลาม
ไงเด้อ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 โอ้ยเท่เท่
นี่ชนฉลามอ่ะ
ดูดิผักตรงนี้นี่แบบว่า XP เยอะมากเก็บไปก่อนแล้วก็มาให้น้องรถเรากินเลยเพิ่มเวลเยอะๆเราจะต้องมีซุปเปอร์คาร์สุดเท่ได้นี่เก็บไปเยอะๆอาหารมีเยอะเฟยใส่ไป ว้ายเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนแล้วนี่กลายเป็นรถคันนี้แล้วพวกนายโคตรเท่อะ
อ๋อคันแดงอะเหรอ
โอ้
โอ้ยไอ้นั่นมันซุปเปอร์ย้อนอดีตนี่นะ
เป็นรถที่แบบว่าตาไฟมันคือแบบนี้นะทุกคนนะรถสมัยก่อนมันเดิมโอเคไม่มีอะไรมากนะกลับบ้านดีกว่าเรา
ขับแล้วก็ลื่นเหมือนเดิม
มันเริ่มเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนเอาล่ะซื้อนี่เพิ่มทุกคนมันเป็นแบบเหมือนน้ำออกมาแล้วก็มีต้นไม้อัปเกรดได้มีเซอร์นี่ rebirth นะทุกคนเฮ้ยเราซื้อมันจะ rebirth ไหมเนี่ย
ไอ้มันน่าจะ rebirth แน่ๆระวังนะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆแล้วก็ผมจะอัปเกรดโน่นอัปเกรดนี่อัปเกรดนั่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะสามารถเก็บ10 billion XP ได้หรือไม่โอ้โห10 billion เลยเหรอ
ยังยากเลยอ่ะ10 billion อ่ะ
เนี่ยพวกนายชอบมาเจอหัวข้อนี้ time skip 24 ชั่วโมงราคา79คือมันจะ skip เวลาให้เราเหมือนข้ามไปตอนอีก24 ชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ไอ้พวกผักของนายก็จะโตขึ้นนะเจ้ากอบ
โอ้โห
แล้วก็ได้เวลเยอะด้วย
ช่างงั้นไม่ต้องรอเวลาเลย79 Robux เท่านั้นในลองดูสิทุกคนว่าผักผมนะมันจะ XP เยอะแค่ไหนอันนี้คือใช้หรือยังอ่ะทุกคน
เราไปดูพวกผักดิ
เนี่ยปกติอยู่นะ48 billion 24 ชั่วโมงมันต้องได้มากกว่านี้ไม่ใช่หรือไงฟลา
หรือว่า item อยู่ในกระเป๋านายอ่ะตะกราบ
นี่อันนี้เปลี่ยนแปลงอยู่600 billion ว้าว
อุ้ยใหญ่มากเลย
ว้ายโอ้ยแล้วจะไปได้กี่ขั้นล่ะเนี่ย
แล้วสุดโหดไหนขอดูเลยจะกราบแล้ว
เฮ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วยเดี๋ยวไปดูด้วย
เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะทุกคนนะจะไม่ได้แบบเล่นนานมากนะเกมนี้เพราะว่าต้องใช้เวลาเล่นแป๊บ
ว้า
โอ้ย
ย เฮ้ยมันแค่ขั้นต่อไปเองนี่นา
เอามันขั้นเดียว ขั้นเดียวนี่
อ๋อมันข้ามมาขั้นเดียวเองอ่ะเดี๋ยวเราใส่เพิ่มนี่ว้าวโอ้
โอ้ย
โอ้ย
GTR โอ้นิสสัน GTR นี่นะว้าว
ว้าวอย่างเท่เลย
โอ้ยเจ้าจอมันนี่หล่อจัดชีวิตจริงไม่มีขับไม่เป็นไรครับในเกม
โอ้ยเจอ GT ดอมหน่อยเป็นไง โอ้โหว้าวว้าว
จีทีดอม
ว้า
รถเก่าๆไม่ต้องมาคิงนะฉลามนะโทษที
ย โอ้ยเวนเทจอะแพงก็ยิ่งกว่ารถปัจจุบันอีกนะเจ้ากอบ
อะไรวินเทจ
<laughs> เว้นเทนเลยนะ
เขาไม่ได้วินเทจ
เอาใหม่ใส่เพิ่มเป๊บเป๊บโอ้โหได้แค่นี้เองว่ะสุดแล้วไง
ต้องพึ่งเจ้านี่แล้วล่ะเจ้ากอบ
อ่ะเดี๋ยวเราลองข้ามเลยสักรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อเปลี่ยนรถคันนี้ไปเป็นคันใหม่เปรเอ้ยทำไม29มันไงถูกดีนะ
ว้ายไซเบอร์ทรัค
เฮ้ย
อุ้ยแต่เล็กมากเลยมา เฮ้ย
เฮ้ยดูดิฉลามขี่
ว่ามันเล็กมากเลยจริงๆคันนี้มันต้องใหญ่เหมือนกระบะไม่ใช่เลย
อ๋อมันต้องรอเลเวลอ่ะจะกว่าเบอร์
มันยังไม่กินข้าวเจ้ากบมันยังเด็กอยู่
อ๋อ
มันยัง baby อยู่อ่ะตอนเนี้ย
โอเค คือในป้ายมันเห็น79นะแต่พอเรากดไปไงมันเป็น29ไว้พวกนายเอ้ยเซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ยแล้วมันกดได้ทุกรอบเลยเปล่า
โอ้
เออ29ทุกรอบเลยอะเดอซีมีคันนี้ต่อไป
เฮ้ยอีกแป๊บเดียวเจ้ากบก็จะจบแล้วนี่อีก3คันเองอ่ะ
อ่ะงั้นเอาเลยดีกว่านี่มันพอเช่นี่นา
ใช่
Taycan จะจำได้โอ้ยอยากจะมีในชีวิตจริงโว้ย
ไอ้สคริปต์รถอะไรเจ้ากบ
นี่โอ้ลัมโบกินีลัมโบกินี
คนรวยๆเขาขับกันนะเนาะแลมโบกินี่
ทุกคนครับผมขอเถอะนะรีบดูคลิปนี้เยอะๆจะได้มีเงินซื้อลัมโบกินีนะครับ
โอ้ยราคาต่อไปนี่คือซุปเปอร์คาร์สีส้ม
มาต่อเลยละกันนะพงผังไม่ต้องสนใจแล้ว
ปล่อยผักไปเถอะ
นี่สีส้มว้า
เฮ้ย
เฮ
อ้าวเฮ้ย
ว้
ย
ศูนย์ล้อไม่ตรงกับรถเอียงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอียงจริงด้วยอ่ะ
รถเอียงจริงด้วยอ่ะ
ทำไมมันเอียงมันเลี้ยวอะไรไม่ได้เลยโอ้โหรถมือสองมาเนี่ยฮะโอ้ยเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ
มันบั๊กหรือเปล่านายลองเรียกรถใหม่อ่ะเจ้ากบ
อาจจะบังนะมีคนไปยืนขวางรถฉันใช่ไหมตอนสปอนมาเนี่ย
น่าจะเป็นฉันนะน่าจะเผลอ
เฮ้ย
อ้าว
เหยียบเอ้ย
เอียงเหมือนเดิมเลย
เอียงเหมือนเดิม
จะเอียงอันนี้เอียงจริงแหละ
อ่ะ
คันนี้ไม่ดีนะทุกคนต้องเอาไปเคลมซะแล้วนะ
แล้วนายสคริปต์ต่อได้เปล่าอาจจะกว่าเบอร์
มันเหลืออีกกี่คันน่ะไหนดูซิเอ้ยคันสุดท้ายแล้วนี่
ราคาสุดท้ายเลยอ่ะ
สรุปพวกนี้ไม่แข่งกับฉันแล้วใช่ไหม
ไม่แข่งแล้วยอมแพ้เลยอ่ะแพ้อยู่ดีอ่ะ
จะไปแข่งได้ยังไงเล่า
นายสคริปต์อย่างเงี้ย
มาคันสุดท้ายของเราว้า
โอ้
เฮ้
ว
บูกาติ
ย
บูกติทุกคนนี่คันที่แพงมากๆระดับแบบพันล้านยังมีเลยอ่ะเนอะเมียว
ขอเบอร์เลยดีฟขอ
ขอเบอร์อะไรมาชนรถฉัน
นี่เป็นไงให้ชนน่ะ ฉันยังเป็นกระบะอยู่เลยอ่ะพวกนาย
อย่างน้อยนายก็กำลังสร้างนะเอามาทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็คือมีแค่นี้แล้วกันนะหลังๆนี่ผังไม่เกี่ยว Robux ทั้งนั้น <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบไปเล่นกับฉลามยอมแพ้แล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ด้วยนะครับ
กดไลค์เยอะๆเลยนะ
กดกันเยอะนะ
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน